สาธิตวิธีการทำงานของนาฬิกาจับเวลา แบบดิจิตอล ควบคุมการสตาร์ทด้วย Photoelectric Sensor นะครับตัวนี้คือตัวเซ็นเซอร์ของเรานะครับ ถ้าเซ็นเซอร์ยังอยู่ตำแหน่งไม่ถูกต้อง มันจะมีสัญญาณอย่างนี้นะครับ แล้วนาฬิกาจะเดินนะครับ แล้วก็กระพริบ ถ้าเซ็นเซอร์อยู่ตำแหน่งที่ถูกต้อง เสียงสัญญาณก็จะนิ่งครับ จะเงียบไปนะครับ อันนี้เล็งง่ายครับ คืออยู่ในระนาบเดียวกันก็ใช้ได้แล้วนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ เราก็ปล่อยตัวนักกีฬาออกไป เช่นนี้นะครับ นาฬิกาก็จะเดิน เมื่อนักกีฬาเข้าเส้นชัย นาฬิกาจะหยุดครับ เวลามันจะจับได้ถึงเศษ1/100 วินาทีนะครับ เป็นตัวเลขดิจิตอล6หลัก เมื่อพร้อมที่จะปล่อยตัวนักกีฬาคนต่อไป เรากดสวิตช์รีเซ็ตนี่ครับ มันก็จะขึ้น00นะครับ สวิตช์รีเซ็ตอันนี้สามารถใช้งาน แทนชุดเซ็นเซอร์แทนกล่องควบคุมได้ ในกรณีที่กล่องควบคุมเสียหรือชุดเซ็นเซอร์เสีย เราจะใช้ตัวนี้เป็นตัวปล่อยนักกีฬาได้ นาฬิกาพร้อมเราก็กดไป นะครับนาฬิกาก็จะเดิน นักกีฬาเข้าเส้นชัยปุ๊บ เรากดหยุด ก็จะหยุดนะครับ เมื่อจะปล่อยตัวคนต่อไปเรากดครั้งหนึ่ง ก็จะเป็นรีเซ็ตไปเป็นที่00นะครับ เมื่อรีเซ็ต00แล้วสมมติกรณีที่เราปล่อยตัวด้วย ชุดเลเซอร์เซนเซอร์ตัวนี้นะครับ นาฬิกา พร้อมทำงาน นักกีฬาผ่านเส้นเซนเซอร์นะครับ นาฬิกาก็จะเดิน เมื่อนาฬิกาเดิน นะครับ ห้ามใครมาผ่านเส้นเซนเซอร์ตรงนี้นะครับ ให้เฉพาะนักกีฬาเท่านั้นเราต้องดูแลตรงนี้ดีๆนะครับเพราะชุดนี้ใช้สำหรับชุดจับนักกีฬาทีละ1คนเท่านั้นนะครับ เมื่อนักกีฬาผ่านเส้นชัยนะครับ นาฬิกาก็จะหยุดนะครับ อันนี้ก็ได้24 วินาทีจุด89 วินาที พร้อมจะส่งนักกีฬาคนต่อไปเข้าแข่งขันแล้วก็เซต ศูนย์ไว้รอนะครับ อันนี้ก็พร้อมทำงานสำหรับคนต่อไปนะครับ